แพรรี่นะคะ ปัจจุบันนี้อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี เป็นเจ้าของเพจ TIPTIPPY Diary ซึ่งเป็นเพจที่ให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับสุขภาพความงาม ผิวพรรณ ไลฟ์สไตล์ รวมถึงแง่คิดดีๆด้วยนะคะ หลายๆคนนะคะ สงสัยว่าแพรรี่ทำอะไร ปัจจุบันนี้แพรรี่เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวนะคะ แน่นอนที่สุดการทำเพจ TIPTIPPY Diary เนี่ย เริ่มต้นมาจากการทำหนังสือชื่อว่า Forever Young สร้างสวยตลอดกาลก่อน ซึ่งถูกผลิตนะคะโดยเครืออมรินทร์ Publishing นะคะ หลังจากนั้นแล้วแพรรี่ก็เริ่มมาทำเพจ TIPTIPPY Diary ซึ่งคิดว่า เป็นอะไรที่อยากจะแชร์ความรู้ให้กับเพื่อนๆนะคะ โดยเฉพาะสาวๆ ผู้หญิงนะคะ ในวัยแบบนี้นะคะ ให้มารักแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีขึ้น มีคำถามหลายๆคำถามเกิดขึ้นมากมายนะคะ รอบๆตัวแพรรี่ เพื่อนๆเข้ามาถามบ่อยๆ ว่า เออดูแลตัวเองยังไง ทำยังไงให้ดูดี ทำไมผิวดูดี ทำไมรูปร่างดี มีไลฟ์สไตล์แบบไหน อันนี้นะคะเป็นจุดที่ทำให้แพรรี่รู้สึกว่าอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ในเพจ TIPTIPPY Diary คิดว่านะคะเป็นประโยชน์ต่อใครที่เข้ามาชมตรงนี้แน่ๆเลยค่ะ ด้วยประสบการณ์ที่แพรรี่มีมาตลอดอายุ ห้าสิบเอ็ด นะคะ รวมถึงมีประสบการณ์ในการพูดคุยกับคุณหมอหลายๆท่านเลยจากหลายๆวงการนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องของการดูแลในเรื่องฮอร์โมน ในเรื่องของผิว ในเรื่องของเส้นผมนะคะ และอีกหลายๆเรื่อง รวมถึงตัวเองเนี่ยก็ยังเป็นคนที่ชอบศึกษาค้นคว้า และอ่านหนังสือในเรื่องของสุขภาพความงามนะคะ แล้วก็เป็นการสร้างแรงบันดาลใจด้วย ซึ่งตรงนี้แพรรี่คิดว่าเป็นอะไรที่ เราได้ข้อมูลแล้วแน่น แล้วเราอยากจะให้ทุกคนเนี่ย ได้ประโยชน์จากการดูเพจ TIPTIPPY Diary รวมถึงได้ประโยชน์นะคะ จากการติดตามแพรรี่ นอกจากการติดตามในช่องทาง Facebook แล้วนะคะ ยังมีช่องทางอื่นๆที่ทุกคนสามารถตามแพรรี่ได้อีก นั่นก็คือในเรื่องของช่องทางเว็บไซต์นะคะ ช่องทางออนไลน์ต่างๆนะคะ ที่แพรรี่สามารถที่จะแนะนำในเรื่องของคุณหมอ แนะนำในเรื่องของการให้วิตามินนะคะ ในเรื่องของการใช้สารอาหาร รวมถึงเคล็ดลับดูแลผิวพรรณต่างๆ อะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่ผู้หญิงต้องการนะคะ ซึ่งสาระดีๆตรงนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อผู้หญิงวัย สี่สิบ ห้าสิบ รวมถึงผู้หญิงที่เริ่มใกล้ๆจะหมดวัยประจำเดือนนะคะ และทุกคนนะคะที่อยากจะดูแลตัวเองรวมถึงวัยรุ่นนะคะ ที่อยากจะเริ่มต้นดูแลตัวเอง ทำอย่างไรให้สวยสุขภาพดีในวัยที่มากขึ้นนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ